ที่ศาลาว่าการกทมนะฮะที่เสาชิงช้าเอง
ค่ะ
คุณชัชชาติก็พร้อมที่จะทำงานแล้วเหมือนกันนะฮะเข้าไปทำงานนะฮะวันนี้เนี่ยเรียกว่าไปรับใบรับรองผลการเลือกตั้งจากทางกกต.อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็จัดเตรียมสถานที่ต่างๆนะครับนี่คุณชัชชาติก็มาถึงตั้งแต่ช่วงประมาณสักสิบโมงเศษๆนะฮะเกือบจะสิบเอ็ดโมงละนะฮะวันนี้เนี่ยมีนอกจากคุณชัชชาติแล้วก็ยังมีสกทั้งหมด
อืม น่าจะ ค่ะ ค่ะ
สี่สิบห้า เขตที่ผ่านการรับรองจากการพิจารณาของกกต.ไปเมื่อวานนี้นะฮะเรียกว่าสกของทางเพื่อไทยเนี่ยนะฮะมาเป็นพรรคแรกนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่คุณชัชชาติมาบอกว่าวันนี้ไม่ได้ถือฤกษ์อะไรเป็นพิเศษ อืมมาแบบ พร้อมทำงานเต็มที่
ก็เป็นกระบวนการว่าพอรับรองแล้วก็ต้องมารับใบรับรองก่อนที่จะเข้าสถานที่ทำงานคือศาลาว่าการในช่วงบ่ายนะ
ใช่และเห็นบอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายน่าจะมีการเปิดตัวทีมงานด้วย
ใช่ค่ะทีม
นะฮะ
รองผู้ว่า
ครับ
เลขาแล้วก็ยังมีทีมที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาเทคนิคคนก็รอว่าจะเป็นรายชื่อที่เก็งกันไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ใช่เมื่อเช้าคุณชัชชาติบอกว่าคุณแม่เนี่ยโทรมาอวยพร
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่ตีสี่เลยผู้สื่อข่าวมีแซวบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคงจะเรียกอาจารย์ชัชชาติไม่ได้แล้วนะ
อืม อืม
อ่าคุณชัชชาติก็บอกว่าไม่เป็นไรเรียกผมเหมือนเดิมไม่ต้องเรียกผู้ว่าก็ได้นะฮะเพราะหลายคนก็ติดกับการที่เรียกคุณชัชชาติว่าอาจารย์ชัชชาติอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาลองฟังทางผู้ว่ากทมคนใหม่หน่อยนะฮะ
เรียกอาจารย์ไม่ต้องมีท่านหรอกครับ
อาจารย์จะเปิดตัวทีม
เออเขาไม่ได้เผยเหรอเผยยัง
รออาจารย์เผยชื่อที่แท้จริง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เผยที่ศาลาแล้วกันนะ
ที่ศาลากรุงเทพหนึ่งเสาชิงช้า
ครับไปเดี๋ยวเขารอกันไปเถอะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ทางคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็มอบใบประกาศให้กับทางคุณชัชชาติรวมถึงทางสกนะฮะก็กล่าวขอบคุณที่ทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันว่ากกทมเนี่ยกกตเนี่ยตั้งขึ้นมาทำหน้าที่ตามกฎหมายนะฮะไม่ได้ทำตามความต้องการของใครทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระทรวงกระแสใดๆนะฮะนอกจากทางคุณชัชชาติวันนี้สกกทมพรรคเพื่อไทยมาเป็นพรรคแรกนะ
ค่ะ
ก็นำโดยทางคุณวิชาญ มีนชัยนันท์ประธานภาคกทมมีคุณพวงเพชรชุนละเอียดผู้อำนวยการเลือกตั้งสกก็นำสกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมารายงานตัวด้วยพร้อมๆกันถึงสิบแปดคนนะฮะกกตมีการแจกเอกสารชี้แจงเรื่องของการประกาศรับรองนะฮะมีการตรวจสอบเบื้องต้นว่าคะแนนของผู้เลือกตั้งผู้ว่ากทมสกทั้งสี่สิบห้าคนนั้นมีเหตุที่จะเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์สุจริตเที่ยงธรรมนะฮะก็เป็นเรื่องของตามขั้นตอนของกฎหมายไปนะฮะ
ค่ะ รับรองเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้านับตั้งแต่วันเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคมคุณชัชชาติก็ลงพื้นที่ต่อเนื่องนะคะไปดูตามจุดต่างๆเขตต่างๆว่า มีปัญหามีอุปสรรคอะไรไปฟังเสียงประชาชนด้วยว่ามีข้อร้องเรียนอะไร
อืม ไปสำรวจพื้นที่
ค่ะ
ครับ